RAPTOR V หก Oasis ขอบ ยี่สิบ ข้าง สิบสองลบสี่สิบสี่ นะครับคู่กับยาง AMPTIRES Mud Terrain สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ สวัสดีครับ พบกับ Manitcentermax ครับ วันนี้เจอกับรถ RAPTOR V หก เครื่อง สามพัน ตัวแรง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าครับ ก็ยังเป็นรถที่ขายดีต่อเนื่องนะฮะ ซื้อแล้วคุ้มค่าครับ รถแรงจริงๆอ่ะวันนี้ลูกค้าออกรถใหม่เลยคันนี้สีขาว สีขาวเนี่ยเป็นรถที่ออกน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นสีเทาซะเยอะ กับสีส้มนะครับ สีขาวเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะ แต่ผมว่าสีขาวสวยนะครับสำหรับ Raptor ดูเกลี้ยงๆสะอาดดีดูแปลกตานะครับ ปกติเราชินตากับรถสีเทาซะเยอะอ่ะมากับล้อนี่นะฮะ Oasis ขอบ ยี่สิบข้าง สิบสองลบสี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นลายสไตล์ก้านแบบ concave คือลาดเอียงตั้งแต่ขอบล้อไปถึง ดุมล้อตรงกลางเลยนะฮะ แนวนี้เนี่ยทำให้ล้อดูมีมิติอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็คือลักษณะเป็น concave และก็กลึงข้างก้าน มีตัวเงาตัดกับดำนิดหนึ่งนะครับ เวลาวิ่งมันจะให้ตัดกับแสง เวลาโดนแสงเนี่ยมันก็จะตัดกับแสงได้ดีนะครับ ล้อเป็นสเปคเดียวกันทั้งหน้าหลัง สี่ วงกว้าง สิบสองลบสี่สิบสี่ สเปคเดียวกันทั้ง สี่ วงนะครับ ใส่คู่กับยาง AMPTIRES Mud Terrain สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะฮะ ก็ยาง AMPTIRES ดอกมัดดุดันแน่นอนฮะ ทั้งตัวดอกยางและตัวแก้มยางนะครับ ซึ่งเป็นยาง mud terrain ที่ใช้ดีอีกแบรนด์หนึ่งนะครับสำหรับ AMPTIRES นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราติดตั้งเข้าไปใน RAPTOR V หก ตัวนี้แล้วจะดุดันขนาดไหนครับ สักครู่ครับ
Are you ready for it? Are you ready for it?
เสร็จเรียบร้อยครับกับรถ RAPTOR V หก ล้อขอบ ยี่สิบ กว้าง สิบสอง Offset ลบสี่สิบสี่ นะครับ เป็นไงฮะ ยางโคตรดุเลยฮะโอ้แบบยื่นยื่นล้นล้นสไตล์อเมริกาคันนี้ฮะ ดูมากรับรองว่ากับยาง mud terrain ด้วยของ AMPTIRES นะครับ นี่ฮะ ติดตามชมได้เลยครับ แล้วก็รับรองฮะเลี้ยวไม่ติดครับ ตั้งศูนย์ล้อแก้มุมล้อให้เรียบร้อยนะครับ set up เรียบร้อยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแต่งรถแนวนี้ติดต่อมาหาเราฮะที่ Manitcentermax ทำได้ทุกแนวครับ จบด้วยครับ
Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Э, э, капли камба, траблы назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога ярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Э, э, капли камба, траблы назад, черный каскад. Вижу твой